จริงๆครับทำให้สมุทรสาครมีแต้มจากเกมนั้น
เริ่มครับยี่สิบนาทีแรกในช่วงพีเรียดที่หนึ่ง พรุษเล่นเปลี่ยนจุดมาตั้งสิทธิชัย เธอศักดิ์ ให้สิทธิชัยจิ้มเร็วต่อรัตพลเอาละครับช่องเปิดยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเลือกมุมครับ หนึ่งศูนย์ ขึ้นนำโดย นพรุษเชื้อหมอดูครับ
จังหวะดีจริงๆครับนพรุษเชื้อหมอดูครับจังหวะยิงจังหวะนี้ครับ หลังจากย้ายมาจากสุราษฎร์ธานีนะครับจังหวะรัชพลเนี่ยจ่ายคืนหลังกลับมานะครับ เพราะว่าจังหวะของรัชพลเองก็เล่นยากครับคืนกลับมาแล้วเป็นนพรุษที่มาจ่อๆคนเดียวเลยครับ ไร้ตัวประกบใดๆทั้งสิ้นครับยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับหนึ่งต่อศูนย์ ประเดิมประตูในสีเสื้อของห้องเย็นท่าข้ามนะครับนพรุษ
โอ้แล้วเกมโต้กลับมาอีกแล้วครับรัฐพลเอาแล้วเจอดักคืนบ้าง แต่แก้ขึ้นไปด้านบนไม่ได้ได้อีกครั้งนึงครับท่าข้าม ยิงไกลโดยเทิดศักดิ์ก็ต้องปัดทิ้งโอ้โหโวยเลยครับอนุวัฒน์สาเกตคือโดนเปิดช่องยิงบ่อยเลยครับลูกแรกที่เสียประตูเนี่ยก็ไปรุมที่บอลสองต่อหนึ่งนะครับไม่มีใครสนใจนพรุษเลยครับ
เหมือนจะเสียสมาธิไปเลยครับหลังจากเสียประตูไป ประตูแรกของนพรุษนะครับในสีเสื้อของห้องเย็นท่าข้ามนะครับ
ก็สามสามปกติ
ใช่ก็เข้าพร้อมกันไป
ครับผม
รอเวลาเล่นครบไปเลยนะครับ
โอ้โหเข้าเลย
เอ้าซาลูกนี้ไงโอ้โหตัวทอดปากเลยครับแต่ซันลูกนี้ตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งโดยปัญญารันภูวนาถครับ โอ้โหไปยิงดื้อๆเลยอ่ะ
ยิงสวยเลย โอ้โห กลับมาเท่ากันนะครับสถานการณ์ปัญญารันภูวนาถครับยิงด้วยขวาลูกนี้เสียบใต้คานเลยครับปัญญา ประตูแรกของเขาครับในปีนี้ครับกับสมุทรสาครปัญญาอรัญภูวนาถครับ
โอ้โหโอ้โหเปิดมุมนี้ครับ
โอ้
โอ้โหกฤษดางงครับ โอ้ไม่ต้องงงเลยครับเปิดมุมนี้ไม่ต้องยิงเฉียวไหลของกำแพงด้วยนะ
เนี่ยรถ ครับ คือพอสี่ต่อสี่จังหวะมันดูโล่งๆไปหมดนะครับตอนนี้ นะครับสองนาทีครึ่งครับ หลังจากนี้
สุพจน์ให้มาจังหวะสุดท้ายจบที่คทาวุฒิผู้พันนะครับ ยี่สิบนาทีแรก กินกันไม่ลงนะครับ
หนึ่งต่อหนึ่งนะครับมีคนละหนึ่งใบแดงครับปัญญาตามตีเสมอนพรุษยิงให้ห้องเย็น
ทีมในเมืองกรุงนะเพราะว่าการไปเยือนเนี่ยเดินทางเนี่ยบางทีมเขาไม่ได้นั่งเครื่องไป
ครับ
เขาใช้รถบัสนะครับมันก็มีความอ่อนล้าในการพักผ่อนเยอะแต่พอเป็นแบบนี้ทุกทีมคือพักอยู่ในอาณาบริเวณใกล้เคียงกันหมดแต่ว่าทีมต่างจังหวัดอาจจะมีงบประมาณในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ค่าที่พักเพิ่มขึ้นหน่อยแต่สุดท้ายเนี่ยก็พัก
ครับ ใช่ครับ
คิกอินอยู่ที่บอลครับวีรพงษ์ชัยวงศ์ ไหลหลังกลับมาใส่ลูกนี้ยิงไกลโอ้เรียบร้อยไปเลยครับขึ้นนำจากลูกยิงไกลของคนนี้อีกแล้ว โอ้แสนชัยชีวามไพโรจน์ครับ
โอ้โห แต่สร้างชื่อจากการยิงไกลจริงๆครับคนนี้ครับแสนชัยดูอีกครั้งหนึ่งจังหวะยิงซ้ายตะบันลูกนี้โอ้โห เนี่ยยิ่งทำให้นึกถึงเกมที่เจอท่าเรือตอนนั้นเลยเลยครับ
เป็นคนยิงบอลวางเท้ายิงบอลเต็มเท้าไซด์ก้อยอีกแล้วนะครับ
ครับ ครับ คือคือลูกนี้สมุทรสาครยอมครับ
โอ้โหอาจจะยิงไซด์ก้อยโค้งไม่มากแต่ว่าระยะวิถีทิศทางดีมากครับ
ครับ
ล้มตัวไม่ทันครับอนุวัฒน์สาเกต
ก็เป็นประตู
ฝากใกล้ๆนะครับวรปรัช อาตพลช่องเปิดนะครับครึ่งยิงขึ้นมาโอ้เรียบร้อยเลยครับโอ้ตรงนี้เปิดให้เวลากับอาตพลมากเกินไปนะครับ
เนี่ยให้เวลาเจ้าตัวได้มีโอกาสในการแต่งแล้วยิงเลยครับสนใจซัดเลยลูกนี้แล้วเอาไม่อยู่เลยครับกฤษดา เนี่ยครับยิงมาแล้วน่าจะไปฉลับทางอัมพลหรือเปล่า
โอ้โห จริงๆกึ่งยิงกึ่งผ่านใช่ครับแต่มันกดดันแหละครับข้างหลังมีรออยู่แล้วครับ
ครับ ครับ คือจังหวะนี้ก็มาค่อนข้างสวยแล้วมันเปลี่ยนทางครับเป็นทางอัมพลศรีระแก้วครับ
อืม
บอลมาเปลี่ยนทาง
คืออำพลมองข้างหลังนะครับมองอยู่ว่ามีใครมาแต่สุดท้ายเนี่ยเหมือนจังหวะสองจิตสองใจว่าจะสกัดเต็มเท้าไม่เต็มเท้าดีครับ
ครับ กลับมาเท่ากันอีกครั้งหนึ่งเอ้าโอ้โห
อุ้ย
เกือบจะได้คืนทันควันเหมือนกันครับนพรุษ
ลูกเมื่อสักครู่นี่วิถีบอลไม่ตรงประตูนะครับเพราะว่าตั้งใจเหมือนกึ่งยิงกึ่งผ่านยังตามต่อครับ ณรงค์ศักดิ์แทงจังหวะนี้ ไม่มีตัวเติมครับ ให้แล้วกลายเป็นเสียรัตพลยิงโอ้โหผวาปัดแล้วเตะทิ้งโอ้จบครับ
ไม่ทัน ครับ
ได้หนึ่งแต้มสำเร็จครับสมุทรสาคร
ก็ถือว่าเก็บหนึ่งคะแนนจากห้องเย็นท่าข้ามนะครับทีมที่เก็บชัยมาสองนัดรวดก่อนหน้านี้ไปได้ครับส่งผลให้ห้องเย็นท่าข้ามก็เก็บเพิ่มอีกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับอยู่อันดับสามเหมือนเดิมส่วนสิงห์สมุทรสาครเก็บเพิ่มจากสี่เป็นห้านะครับก็ยังอยู่อันดับที่ห้าเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวครับ
สมัครสมาชิกกับเวฟโคปา ห้าห้า วันนี้ สามร้อย บาท รับเสื้อตราสโมสรฟรี แอดไลน์ได้ที่